สวัสดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ตื่นตีสองเด้อจ้า ตื่นขึ้นก็วุ่นวายวุ่นวายจ้ะพี่น้อง วุ่นวายเพราะหยังวะติ มื้อนี้ก็จะวุ่นวายเอาวุ้นไปส่งลูกค้าจ้ะพี่น้อง ลูกค้าสั่งวุ้นกะทิเด้อจ้า แต่ว่าก็หมานอยู่จ้ามื้อนี้ สั่งขนมถ้วยนำจ้ะหกกล่อง สั่งเรียบร้อยส่งเรียบร้อยบัดนี้ก็สิได้เวลา อั่น อยากกินของหวานพี่น้องเอ๋ยก็จะเอาขนมเจ้าของนี่ล่ะมากินจ้ะ แต่มื้อนี้ก็สิกินถ้วยน้อยจ้ะพี่น้อง กินถ้วยเล็กจ้า วันนี้จะกินสิบถ้วยนะคะ ไม่กินเยอะค่ะ สิบถ้วยนี้ก็อิ่มแป้เลย แกะไว้ก่อนจ้ะพี่น้อง แกะใส่จานไว้ก่อนจ้ะ ตื่นดึกลุกเช้าก็หิวแต่ดึกจ้ะพี่น้อง หิวข้าวแต่หกโมงแหม เพราะว่าเราตื่นดึก กาแฟก็กินแต่ตีสองพู้นจ้ะ ก็สิเบิดฤทธิ์แล้วล่ะแต่ตีสอง เฮ็ดขนมเรียบร้อย ส่งลูกค้าเรียบร้อย แล้วก็หิว บัดนี้ก็จะมาเอาขนมไว้กินแก้ แก้เผ็ดจ้ะพี่น้อง ก็สิกินข้าวแล้วก่อนจั่งสิกินขนมถ้วยต่อจ้า มื้อนี้ใช้พลังงานหลายจ้ะพี่น้อง เทิงหิวเทิงเมื่อย นี่ล่ะจะเอาไว้สิบถ้วย ขนมถ้วยนุ่มๆจ้า เฮ็ดเองกินเองคือเก่า ก็มื้อนี้ก็มีเมนูข้าวปุ้นเด้อจ้า กินข้าวปุ้นยามมื้อเช้าจ้ะพี่น้อง ข้าวปุ้นแต่ยามมื้อคืนพู้นล่ะ กินฮอดยามเช้าจ้ะ กินข้าวปุ้น เอาขนมถ้วยไปกินแก้เผ็ดจ้ะ มื้อนี้ก็เฮ็ดน้ำยาไก่คือเก่าจ้ะพี่น้อง น้ำยาไก่ใส่ตีนไก่จ้า เผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บเลยจ้ะ ก็กินส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ข้าวปุ้นก็ได้ มันก็บ่อยู่ท้องปานใดดอกจ้า นี่ก็ผักแกล้ม ก็มาเป็นถาดคือกันเด้อจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวปุ้นด้วยกัน แซ่บๆจ้า กินข้าวปุ้นเรียบร้อยก็สิมาตบท้ายด้วยของหวานจ้า แซ่บๆ แก้เผ็ดจ้ะพี่น้อง แก้เผ็ดจ้ะ กินพอท้องมันบ่เว้า พอท้องมันแน่นๆเนาะจ้ะ เพราะว่าเรากินขนมจีนมันก็บ่คือกินข้าวเนาะ แซ่บๆเลยจ้ะขนมถ้วยสาวจอย นุ่มเลยจ้ะ นุ่มละมุนในปากจ้ะพี่น้อง บ่แข็งเด้อจ้ะ นุ่ม นวล นุ่มนวลจ้ะพี่น้อง กินกินกินจ้า เรื่องความอ้วน เรื่องความผอมก็เอาไว้ทีหลังจ้ะ ตอนนี้ก็กินเอาเหี่ยเอาแฮงซะก่อน เติมพลังซะก่อนจ้ะพี่น้อง กินก่อนจั่งค่อยลดทีหลังเนาะจ้า ยั่วๆเลยจ้าพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ ขนมถ้วยสาวจอย เฮ็ดเองกินเองจ้า กินเองคือเก่า แต่มื้อนี้จะมากินถ้วยน้อยจ้า ถ้วยละคำเลยจ้าพี่น้อง ถ้วยละคำเลย แต่ว่าก็อิ่มแล้วล่ะพี่น้อง คัน คันจะเอาไว้ก็เสียดายเนาะจ้ะ สาวจอยก็เลยจะกินให้หมดจ้ะ เสียดาย ก็อดสากินให้เบิดจ้า กินแล้วก็รอให้ย่อยก่อนจั่งจะนอน กินแล้วก็จะได้นอนพักผ่อนจ้ะพี่น้อง อาบน้ำนอนพักผ่อนจ้า โอเคจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อที่มารับชม จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า เกลี้ยงตับ